นี่สุขี
ยิ้มร้อง หนาว
พิชยาคือคำหม้อหุงข้าวหนึ่งอันพี่น้องหนึ่งหม้อเอา
เข็มขัดล่ะ
อะไร
แต่ละพี่น้อง ที่มาล่าสุดยังรับอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังรับอยู่ออกมาได้
ไม่เห็นมีเข็มขัดบ่ มีเข็มขัดบ่
มาได้ กันเฮากับมาตกน้ำก็ได้
นำแม่พูนนะนำแม่พูนแม่พูนไปไสพูนทางหน้าพู้น
กันพิเศษกันต้นมีวัดล่ะพี่น้อง เอา บัดนี้พระพุทธที่เฮาเคยใส่คุณ เอาเครื่องเสียงตาเดียวด้านเดียวเขาเหนือลงไป มันมีรถแห่อยู่แบบแห่ พระอุปคุตขึ้นมาเพิ่มรถพี่น้อง คุณหลาพระคุณเจ้าสันเขาแล้วก็สิลงไป คันสิลงไปก็เศร้าก็ห้วยมีสองเข่าที่แกมันคือจังเป็นจังไหนล่ะ เอา เป็นจังล่ะพี่น้อง ให้เข้าใจตามนั้นเด้อพระคุณเจ้าสันเขาว่าออกมาโลดออกมาเดี๋ยวนี้ก็ได้ ออกมาเดี๋ยวนี้ก็ได้ ที่ได้ไปเชิญพระอุปคุตเชิญพระอุปคุตทั้งการคุณหล่ะทั้งทาเขาพวกเราคุณหล่ะ พวก ดีๆทั้งหลายที่คือกันทุกปีทุกปีหันเกียบโลเด้อ แล้วก็ เพื่อสิมาแต่งมาแต่งหยัง คิดว่าสิ บ่ายสองพี่น้องบ่ายสองให้ไปด้วย บ่ายสองให้ไปด้วยไปเชิญไปเลย ไปเชิญไปเลยพอตัดซื้อรถสิพาไป แต่งมาแต่งรถแต่งกัณหากาลี พระเวท
แต่งตัวไว้แต่เช้าลูกบ่ายสองมันสิห้าง
แล้วก็ ข้าวหยัง พอหันแด่แม่แด่ ตั้งตัว
จักหน่อย
แต่งไว้พวกแต่งไว้ พวกที่ไปแห่พระเวทอันนี้ แต่ว่า ผู้เฒ่าเฮาออกมา อยู่วัดอยู่ว่ามากินข้าวหลายตู้นะหลายตู้นะมาเป็นกรรมการ จักหน่อยกับ กันสมโภชกันตนจักหน่อยกันสมโภชเขาจะมานี่บ่โดนนะ แต่เก่า เขาเจ้าก็ทุ่มมา ท่านบ่เหตุการณ์นี้แต่พอเขาจะเรียนกันไหนเนาะต้องไปเชิญพระอุปคุตซะก่อน แล้วตอนบ่ายมาจะค่อยไปเชิญพระเวสเหนือพุทธ
ผมยาวอยู่ดีๆกับตัดขาด ผู้ใด มันลอย ไปเฮ็ดผมบ๊อบนี่ล่ะก็สวยแล้วนี่นะ
อิหยัง โอ๊ย
ไปหลายที่มาขายเดี๋ยวนี้เพิ่นขายอยู่ ที่แยกบ้านที่ลงเด้อบ้านที่ลงเพิ่นขายอยู่ที่แยกบ้านที่ลงผู้ใดต้องการเนื้อไปเอาหันเด้อพี่น้อง
เงินฝากเพิ่นเนาะ
มี เพิ่นว่ามีอยู่หัน
เงินหลายมันบ่มาติดกัน
ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ค้าขายให้ได้ดีๆ เด้อ ให้ย่อๆ นิดนึง เอา ผู้บริจาคมาก็ได้ เอา จั่งซั่นเด้อพี่น้องเด้อ
มืนตาขึ้นลูก มืนตา
ต้องการเนื้อของคุณล่ะ ที่แยก
ยาย
เอา แต่ออกทั้งในบ้านก็ออกมา
อันนี้ก็อยากแต่งบ่ คือจั่งใด๋มาหม่นมาซนอยู่เดี๋ยวสิฟ้อนใส่
นั่นนี่
ไปเด้อ โอ้ ฮักแต่ว่าได้เฮ็ดแล้วเด้อ
สิเนี่ยคนอื่นมาเป็นน้ำมัน
ลูกลมให้
เอาดอกไม้เบิดเลยเด้เนี่ยนะ ดูแบบดอกไม้
แล้วมื้อแลง มื้อแลงนี่ก็พอไปเทศน์ผะเหวดมาเรียบร้อยแล้ว เทศน์ผะเหวดมาเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิได้ให้เพิ่นสวดมงคลให้เฮา ให้เพิ่นสวดมงคลให้เฮา แล้วก็สิได้เทศน์อุปคุตแด่ ผูกพญามารกันตัว ผูกไว้เป็นตัวพญามารก็ได้ ผูกพญามาร แล้วก็เทศน์มาลัยหมื่นมาลัยแสน มื้อนี้จบ มื้อนี้จบ มื้ออื่นมา
มีเงินบ่คะ
ประมาณตี 2 เด้อ มื้ออื่นตี 2 แห่เข้าพันกองบาดนี้ นึ่งข้าวไว้เด้อพี่น้อง นึ่งข้าวไว้แต่หัวค่ำ นึ่งข้าวไว้แต่หัวค่ำ เอาเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิบ่เย็นว่าซั่น นี่นาง อันใดเนาะ บาดนี้เนาะ ออกมาหั่น
นางอันใดเนาะ
สิมีฟ้อนถวายอยู่บ่เนาะ ตลาดเด้ย ข้อยบ่ฮู้จักเด้อ อันนี้ต้องมารายงาน มีอันใดก็ได้ มีมารายงาน ผู้ข้าก็สิประกาศให้ ผู้ข้าก็สิประกาศให้ คันซั่นบ่ประกาศเด้อ มีหยังก็ได้ บ่ฮู้จักเลย เฮ็ดจั่งใดจั่งใดแบ่งกันเฮ็ดพี่น้อง ผู้ข้ามีแต่เว้าอยู่นี่ล่ะ มีแต่เว้าอยู่นี่
ตาย ขอโทษนะ
จักเขาสิเฮ็ดอิหยังแด่ เขาก็บ่มารายงาน คันรายงานแล้วประกาศโลดจั่งซี้นะ ประกาศโลด บ่เป็นหยัง
สวยแล้วค่ะ
บ่เป็นหยัง
ส่องกระจก
แล้วก็กันพิเศษ คันว่าผู้ใดว่าสิมาเชิญเอาก็มาเลยเด้อพี่น้อง มาเลย พระคุณเจ้าเพิ่นฉันข้าวอิ่มแล้วบัดนี้
น้องดานะจ้า
พระคุณเจ้าๆ
แต่คนสวย
อิ่มละ บัดนี้มาเลย มาเลย พระคุณเจ้าเฮา สี่รูปพุ้นอยู่นี่ สี่รูป
ทางลำ
บ่เป็นหยัง สี่องค์
เดี๋ยวน้องดาสิพาไปลำเด้อพี่น้อง
มาเลย มาเลย
รอชมเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่สวยๆ น่ารักมากเลย
ออกมาทางนี้ ออกมาทางนี้
เอาบ๊ายบายไหม
ผู้ใหญ่บ้านที่เปิดเพลงเปิดลำกับนี่ เด็กหญิง
หนาว
พิชยา เกตคำ หม้อหุงข้าวหนึ่งอันพี่น้อง หนึ่งหม้อ เอา จังซั่นล่ะพี่น้อง ที่มาล่าสุด ยังรับอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังรับอยู่ ออกมาได้
มีเข็มขัด
มาได้ กันเฮาก็มาจบนำ
นำแม่พูนนะ นำแม่พูน แม่พูนไปใส่พูนทางหน้า
มีหมดล่ะพี่น้อง เอา บัดนี้พระพุทธที่เฮาเคยไปพุ้น เอาเครื่องเสียงตาเดียว ด้านเดียวเฮาเนี่ยลงไป มันมีรถแห่อยู่ดอก แห่พระอุปคุตขึ้นมาเทิงรถพี่น้อง พุ้นล่ะ พระคุณเจ้าฉันข้าวแล้วก็สิลงไป คันสิลงไปแต่เช้าก็ ห้วย มีสองเฒ่าสี่แก่ มันคือจั่งเป็นจั่งใดล่ะ เอา เป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ให้เข้าใจตามนั้นเด้อ พระคุณเจ้าฉันข้าวแล้วออกมาโลด ออกมาเดี๋ยวนี้ก็ได้ ออกมาเดี๋ยวนี้ก็ได้ สิได้ไปเชิญพระอุปคุต เชิญพระอุปคุตนำกัน พุ้นล่ะ ทางท่าเฮาคือเก่าพุ้นล่ะ พวกดีๆ ทั้งหลายที่คือกันทุกปีทุกปีหั่น เตรียมโลดเด้อ แล้วก็ผู้สิมาแต่งม้าแต่งหยัง คิดว่าสิบ่าย 2 พี่น้อง บ่าย 2 ให้ไปโลด บ่าย 2 ให้ไปโลด ไปเชิญผะเหวด ไปเชิญผะเหวด พอตาตื่นแล้วสิพาไปแต่งม้า แต่งรถ แต่งกัณหากาลี ผะเหวด
แต่งตัวไว้แต่เช้า
แล้วก็
บ่าย 2 มัน
เท้าอีหยัง พ่อหั้นแด่ แม่แด่ ตั้งตัว แต่งไว้ พวกแต่งไว้ พวกสิไปแห่ผะเหวดอันนี้ แต่ว่าผู้เฒ่าเฮาออกมาอยู่วัดอยู่วา มากินข้าวหลายตู้แด่ หลายตู้แด่ มาเป็นกรรมการ จักหน่อยก็แห่กัณฑ์สมโภชกันตัวนี้ จักหน่อยกัณฑ์สมโภชเขาเจ้ามานี่ บ่โดนนะ แต่เก่าเขาเจ้าก็ทุ่มมา คันบ่เฮ็ดตามนี้ก็ของเฮาเฮ็ดจั่งใดเนาะ ต้องไปเชิญพระอุปคุตซะก่อน แล้วตอนบ่ายมาจะค่อยไปเชิญผะเหวด อู้ เหนือพุ้น
มันลอย ไปเฮ็ดผมบ๊อบนี่ล่ะ ก็สวยแล้วนี่นะ
อิหยัง
หลายที่มาขาย เดี๋ยวนี้เพิ่นขายอยู่สี่แยกบ้านเจลงเด้อ บ้านเจลง เพิ่นขายอยู่สี่แยกบ้านเจลง ผู้ใดต้องการเนื้อไปเอาหั่นเด้อพี่น้อง มีเพิ่นว่า มีอยู่หั่น ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ค้าขายให้ได้กินเด้อ ให้ย่อๆ เอา ผู้บริจาคมาก็ได้ เอา จั่งซั่นเด้อพี่น้องเด้อ
มืนตาขึ้นลูก มืนตา
ต้องการเนื้อของคุณล่ะ สี่แยก เอา แต่ออกทั้งในบ้านเขา
ไปเด้อ โรงพักแต่ว่าได้เฮ็ดแล้วเด้อ
สิเนี่ยคนอื่นมาเป็นน้ำ
ลูกลมให้
เอาดอกไม้เบิดเลยเด้เนี่ยนะ ชูแบบดอกไม้
แล้วมื้อแลง มื้อแลงนี่ก็พอได้เชิญผะเหวดมาเรียบร้อยแล้ว เชิญผะเหวดมาเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิได้ให้เพิ่นสวดมงคลให้เฮา ให้เพิ่นสวดมงคลให้เฮา แล้วก็สิได้เทศน์อุปคุตแด่ ผูกพญามารแต่ตัว ผูกไว้เป็นตัวพญามารก็ได้ ผูกพญามาร แล้วก็เทศน์มาลัยหมื่นมาลัยแสน มื้อนี้จบ มื้อนี้จบ มื้ออื่นมา
มีเงินบ่คะ ประมาณ
ตี 2 เด้อ มื้ออื่นตี 2 แห่เข้าพันกองบาดนี้ นึ่งข้าวไว้เด้อพี่น้อง นึ่งข้าวไว้แต่หัวค่ำ นึ่งข้าวไว้แต่หัวค่ำ เอาเฮ็ดจั่งใดมันสิบ่เย็นว่าซั่น มีนางอันใดเนาะ บาดนี้เนาะ ออกมาหั่น
นางอันใดเนาะ
สิมีฟ้อนถวายอยู่บ่เนาะ ตลาดเด้อ ข้อยบ่ฮู้จักเด้อ อันนี้ต้องมารายงาน มีอันใดก็ได้ มีมารายงาน ผู้ข้าก็สิประกาศให้ ผู้ข้าก็สิประกาศให้ คันซั่นบ่ประกาศเด้อ มีหยังก็ได้ บ่ฮู้จักเลย เฮ็ดจั่งใดจั่งใดแบ่งกันเฮ็ดพี่น้อง ผู้ข้ามีแต่เว้าอยู่นี่ล่ะ มีแต่เว้าอยู่นี่
ขอโทษ
จักเขาสิเฮ็ดอิหยังแด่ เขาก็บ่มารายงาน คันรายงานน่ะประกาศโลดจั่งซี้นะ ประกาศโลด บ่
สวยแล้วค่ะ ส่องกระจก
แล้วก็กันพิเศษ คันว่าผู้ใดว่าสิมาเชิญเอาก็มาเลยเด้อพี่น้อง มาเลย พระคุณเจ้าเพิ่นฉันข้าวอิ่มแล้วบัดนี้
นะจ้า
พระคุณเจ้า
แต่คนสวยๆ
บาดนี้มาโลด มาโลด พระคุณเจ้าเฮา สี่รูปเพิ่นอยู่นี่ สี่รูป
ทางลำ
บ่เป็นหยัง สี่องค์
เดี๋ยวน้องดาสิพาไปลำเด้อพี่น้อง
มาโลด มาโลด
รอชมเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่สวยๆ น่ารักมากเลย
ออกมาทางนี้ ออกมาทางนี้
เอาบ๊ายบายไหม
บ๊ายบาย
ผู้ใหญ่บ้านสิเปิดเพลงเปิดลำ หรือว่าจะ 20 นาทีนี่ เพิ่นสิเปิดอีกดอก เพิ่นสิเปิดอีก พูดไปเลือกเอาเสื้อเด้อพี่น้องเด้อ เลือกเอาเสื้อเอาผ้า เพิ่นว่าบ่อยากเอาเมือเลยนี่ เฮ็ดจั่งใดนี่ว่าซั่น เพิ่นว่าบ่อยากเอาเมือเลยนี่ว่าซั่น เอา ไปเลือกให้เพิ่นแด่พี่น้อง คันถูกใจก็เอาปั๊บโลดเด้อพี่น้อง ถูกใจก็เอาปั๊บโลดเด้อ เอา โรงทานเฮาก็กินโลดเด้อพี่น้องเด้อ มักอันใดก็กินโลด เลือกกินโลด บ่เลือกกินโลด บ่มีแนวแพงอยู่นี่ มีแต่ของฟรี สอยดาวว่าซั่น ห้วย 20 บาทว่าซั่น คันได้ของ พัดลมบ่ ปุ๋ยบ่ ถุงนี่ก็คือฟรีเนาะ ยังก็มีแต่แนวคุ้มเบิดได้อยู่นี่เนาะ มีแต่แนวคุ้มเบิดอยู่นี่ บ่มีแนวสิบ่ได้ดอก บ่มีแนวสิบ่ได้ ได้เบิด
ตาแซ่บบ่พี่น้อง บุญอ่ะ อุ้ย ฟดบุบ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  ตาแซ่บแฮง ตาแซ่บแฮง มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ ย่างไส้ย่างอันดูกข้างพี่น้อง อู้ จวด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  มา มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อ แซ่บพุ้นน่ะ
เอา พูดเด้อพี่น้อง